สวัสดีค่ะพบกับปุ้ย Time to Go นะคะ ตอนนี้ปุ้ยอยู่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ โดยวัดแห่งนี้นะคะ เป็นวัดที่สำคัญของเมืองสุพรรณบุรีค่ะ มาตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นค่ะ ในสมัยก่อนนะคะ เป็นศูนย์กลางของเมืองสุพรรณภูมิค่ะ ถือเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองที่สร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าอู่ทองค่ะ
จากหลักฐานที่พบเมื่อปีพ.ศ. 2456 จากจารึกลานทอง จารึกหลักที่ 47 ขององค์พระปรางค์ เมื่อพิจารณาตามข้อความในจารึก และพระนามพระมหากษัตริย์แล้ว จะเห็นว่าเป็นพระนามกษัตริย์ในสมัยอยุธยา จากหลักฐานจารึกหลักนี้สันนิษฐานว่าน่าจะตรงกับปีพ.ศ. 1951 แสดงให้เห็นว่าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุได้รับการสถาปนาก่อนปีดังกล่าว และมีอายุไม่ต่ำกว่า 600 ปีค่ะ ในช่วงปีพ.ศ. 2310 สมัยเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2 วัดก็ได้ถูกทิ้งร้างไปในช่วงระยะเวลาหนึ่ง และได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พระพุทธรูปด้านหน้าที่เราเห็นกันอยู่นะคะ ก็จะมีพระพิมพ์ผงสุพรรณค่ะ พระมเหสวน พระสังกัจจายน์ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณค่ะ
ค่ะและจุดเด่นของวัดแห่งนี้นะคะ ก็คือองค์พระปรางที่อยู่ด้านหลังของปุ้ยค่ะ องค์พระปรางนะคะ สันนิษฐานว่าเป็นศิลปะในสมัยอู่ทองสุพรรณภูมิค่ะ โดยมีหลักฐานการก่อสร้างนะคะ ก็เป็นการก่อสร้างแบบก่ออิฐไม่ถือปูนค่ะ ถือว่าเป็นวิธีการเก่าแก่ในตั้งแต่สมัยก่อนอยุธยาค่ะ และที่สำคัญนะคะ พระปรางแห่งนี้ก็ได้ค้นพบพระพิมพ์ผงสุพรรณค่ะ ถือเป็นพระพิมพ์ที่โด่งดังมากๆในวงการของพระเครื่องนะคะ
ในปีพ.ศ. 2456 ค่ะ ก็ได้มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งอะค่ะ ได้มาลักลอบขุดสมบัติที่กู่พระปรางวัดแห่งนี้ แล้วก็ได้ค้นพบพระพิมพ์ผงสุพรรณที่พระปรางนี้ค่ะ พระชุดเบญจภาคี 5 สุดยอดพระเครื่องประกอบด้วย 1. พระสมเด็จวัดระฆัง 2. พระรอดวัดมหาวันจังหวัดลำพูน 3. พระกำแพงซุ้มกอจังหวัดกำแพงเพชร 4. พระผงสุพรรณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรี และ 5. พระนางพญาวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลก พระผงสุพรรณจะมี 3 พิมพ์นะคะ ก็คือพิมพ์หน้าแก่ หน้ากลาง และหน้าหนุ่มค่ะ ความโดดเด่นของพระผงสุพรรณ ขณะสร้างพระผงสุพรรณนั้น บ้านเมืองไม่ค่อยสงบค่ะ มีการสู้รบทำสงคราม ว่ากันว่ามีพุทธคุณในเรื่องคงกระพันชาตรีจึงเป็นที่นิยมในหมู่ทหารค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ตลาดพระเครื่องมีการเช่าซื้อกันในราคาหลายสิบล้านเลยค่ะ โดยเฉพาะองค์สวยระดับแชมป์นะคะ มีการปล่อยในราคา 40-50 ล้านบาทค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ปุ้ยด้วยนะคะ